Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับเฟย์ในมุมใหม่นะ วันนี้คือแบบรวบรวมพลังกล้าสุดๆ มาถ่ายตรงสระว่ายน้ำหมู่บ้านนะคะ เป็นสโมสรใหญ่มาก วันนี้นะคะเราก็มาเปิดถุงกันเนาะเป็นถุงอย่างนี้นะคะ ซึ่งถุงนี้เนี่ยเราได้มาจากฝรั่งเศสนะคะ คืออีอยากไปเที่ยวฝรั่งเศสเราก็ซื้อมาฝากนะงั้นเรามาดูกันเลย คือตื่นเต้นมากๆว่าอีจะซื้ออะไรมาให้จากฝรั่งเศสนะแล้ววันนี้ก็ตรงกับวันสงกรานต์ด้วยซึ่งก็เลยใส่ชุดนี้มาถ่ายนะคะ แล้วก็ถ่ายตรงสระว่ายน้ำของข้างในก็ประมาณนี้เลยชิ้นแรกที่หยิบได้นะคะ ก็จะเป็นวู นี่เป็นเหมือนทาร์ตสตรอเบอรี่บลูเบอรี่อะไรอย่างนี้ อันนี้เนี่ยจะเป็น limited นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีม่วงนะ เพราะของจริงมันจะไม่ใช่สีนี้ ส่วนใหญ่ในนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็น limited นะ ซึ่งเฟยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่ายังไม่ค่อยมีใครมีนะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่ dip นะคะ ชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ เป็นเฮ้ยแพนด้า นี่เป็นแพนด้าอย่างนี้นะ อันนี้มันจะเป็นรุ่นของสัตว์นะคะ นี่ tag นะ เฮ้ย ต่อไปเป็นไซบีเรียนฮัสกี้น่ารักคือเฟยชอบเลี้ยงหมาอยู่แล้วไง แต่ไม่เคยได้เลี้ยงหมา ต่อไปเป็นอันนี้นะคะ อันนี้มี2ชิ้น คือมันจะเป็นชูโรไส้สีเขียวนะ แต่ของจริงอ่ะมันจะเป็นสีชมพู ซึ่งอันนี้ก็เป็น limited อีกแล้ว เนื้อจะค่อนข้างแน่นนะคะ แล้วก็จะเป็นไส้สีเขียวทั้ง2ชิ้นเลย ต่อไปอันนี้คือซ้ำกับที่เคยมีแล้วนะ มันเป็นคัพเค้กนะคะ นี่เลย ต่อไปเป็นซองสุ่ม Squish Delish นะคะ อันนี้เป็นรุ่นแรกสุดเลยนะคะ ที่ออกมาเป็น Shopkins นะคะ ก็นี่ ต่อไปนะคะ เป็นเฮ้ยแมว เท่ากับว่าเราได้สัตว์มา3ตัวแล้วนะ slow มาก ต่อไปเป็นอันนี้นะ เป็นทาร์ตสตรอเบอรี่นะคะ ต่อไปเป็นไอติมนะคะ ซึ่งไอติม2สีเนี้ยเนี่ยเป็น limited เพราะว่าจริงๆแล้วจะเป็นสีเขียวก็คือสีที่เฟยขายไปแล้วนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น limited จะมีสีม่วงนะคะ สีชมพู คือหลายๆคนอาจจะงงว่า limited คืออะไร limited คือจะออกแค่ช่วงๆ แค่บาง season นะสำหรับสีม่วงของพวกสกูชี่ตรงนี้เนี่ยคือมันเหมือนมันจะออกแค่บาง season มีแค่แป๊บๆเท่านั้นนะคะ คือไม่ได้มีตลอดอะไรอย่างนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เลยเห็นไหมทุกคนอาจจะไม่เคยคุ้นตากับสีนี้ เพราะว่าของจริงมันจะไม่ใช่สีนี้นี่เลย จริงๆมันจะเป็นสีชมพูสีชมพูนะแต่นี้เป็น limited นะคะ แต่ตรงแพ็กเกจมันจะไม่ได้บ่งบอกว่าเป็น limited นะเราต้องติดตามตาม IG กับดูตาม shelf เอาต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้คือเป็นอันที่ขยะแขยงมากคือตอนที่ได้มาตกใจกับอีแมลงสาบมันเหมือนจริงมาก อันนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นฮาโลวีนนะคะเป็นรุ่นฮาโลวีนของปีที่แล้วนะคะเมื่อเดือน10ปี2017ที่ผ่านมาเนาะก็มันค่อนข้างจะ rare แล้วแล้วก็ฮาโลวีนแต่ละปีคือมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะคะ นี่อันนี้คือใหญ่เท่าหน้าเลยดูต่อไปอันสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นนี่อันนี้เฟยเคยปล่อยของตัวเองไปอยู่เนาะอันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะคะ limited เหมือนกันของจริงเนี่ยตรงนี้กับเชอร์รี่อ่ะหรือสตรอเบอรี่อ่ะจะเป็นสีชมพูนะคะแต่อันนี้มันทำเป็น limited เป็นสีม่วงนะซึ่งค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยนี่ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะแล้วกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เยอะกับความมาถ่ายตรงนี้ของเฟย์เพราะว่าแบบคนเดินผ่านมาเยอะมากก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะไปก่อนแล้วบาย
Pink fluffy unicorns dancing on rainbows.